ทักทายกันกัน <laughs> นี่วันนี้ มาเจอเสี่ยตินครับ
มาดูทีมงาน
มาดูดำ
เสียนุ้ยหน่อย ทีมงานนี้เพื่อนครับ
เสี่ยตินมา
แบบ
แอบดูทีมงานเราทำงานครับ ช่องดำสวยๆจรัส
ครับโคเบโก้
มาแอบถ่ายครับผม
เอสเคร้อยครับนักเอ ไม่ใส่สี่ล้อครับ ล้อนิ่งที่ผมเคยไปดูกับเสียออฟ ดูว่าจะมาทำแล้วเราไม่ได้ทำนะครับ
ดีครับ ก็
แมคโครคันนี้
สวัสดีพี่เสี่ยตินครับ แวะมา มาดูทีมงานเราครับ ก็กำลังลงบ่อกันเลยทีเดียวครับผม
เอสเคร้อยเบาะเทอร์โบ นี่ว่าเทอร์โบนั่นน่ะ ที่เก็บมาจากถังขยะ
มามาดูครับทีมงาน ก็กำลัง
โอ้ใส่เฉยเลยแน่นอนเลยว่ะ
สิบล้อครับจำเอาจำเอาเลยครับเร่งกับเวลา แข่งกับเวลาครับผม
โยนครับโยน
โคเบโก้ เอส เค ร้อย ไอแต่งโบเพิ่มแล้วครับอ่ะโบหวานเลยทีนี้
โอ้มองโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวมาดูฮีโน่คันนี้ครับสิบล้อ ปีนบ่อให้ดูครับ เดินไปเลย
เดี๋ยวก่อนที่จะ จบคลิปครับเดี๋ยวมาดู
ที่ดาน ดานดำรั่วคือ ใหญ่มากเลย
ฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับ
คือต้องทำยก
เครื่อง เครื่องเกาหลี
โหลด
นะเครื่องเกาหลี
เทโหลด โอ้
<laughs>
โหลดไหม
เครื่องอะไรนะ
ฮะ
เครื่องดูซานหรือเปล่าเครื่องเนี่ย สิบล้อเนี่ย
ได้ไหม
ใช่
เดวู
เดวูเดวู
อ่าอ๋อเครื่องเดวูอ่ะ
เครื่องเดวู
โอ้ ปูปูเลยนี่
ครับลั่นเลยเครื่องใหญ่นะ
เดวูก็สามร้อยห้าสิบ
ครับ
ขึ้นเกียร์สองสบายเลยนี่
เดี๋ยวก็มาดูว่าจะขึ้นไหวไหม
แต่แมคโครเล็กไปหน่อย
เดี๋ยวสิบสี่จะดูลุ้น
วันที่สิบสี่
ลุ้นซานี่
ซานี่
อ่า
อ๋อหนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
ไม่มาสองร้อยไปเลย
เอาตัวเล็กไปก่อน
อ๋อรอดูซานี่ครับ ที่สิบสี่นี่สิบสี่นี่ หกล้อขึ้นไหวไหมนี่
หกล้อก็ได้แหละ <laughs> ไหวไหมเอาดูหกล้อก่อนคาร์ดจะหมดมั้งเหมือนคาร์ดจะหมด
ไหวไหมล่ะ
เร่งเร่ง
โอ้ใส่ดินแค่นั้นยังขึ้นไม่ไหวนะ
มัน
เอา
เหมือนคาร์ดจะไปเว้ยเอา วันนี้พี่ตินมาเองครับ
เยียบ
เขาว่าคาร์ดหมดเลย
ผมหมดเลย
เออ
โอ้
ไหวไหม
ไป
ไม่ไหวเหมือนน้ำมันอ่ะไปกับน้ำมันหรอ
น้ำมันจะหมดบ่
ปั๊มใหม่น้ำมันมันไม่ค่อยดีอ่ะ น้ำมันมันไหลเวียนไม่ดีอ่ะ
โอ้ ขับสองคนครับ
น้องมาร์คเสียมาร์ค
จะลงดูแข่ง
<laughs> เอาเสี่ยติน ปั๊มมันมีลมเข้าอ่ะไปอีกรอบ เออ ไหวไหม <laughs> ลงอยู่แล้ว มันไม่ไหวครับ คันนี้มันเก่าแล้ว เอาอีกรอบครับเลยเย็บ เยียบเลย ไปได้ครับ หก บี บี
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
หก บี บี ร้อยหกห้า ตัวนี้ ดูเครื่องแดวูสามร้อยกว่า
โอ้ ขึ้นเกียร์อะไรน่ะ
เกียร์อะไรอ่ะ
โอ้เสียไหม
<laughs> ตัวนี้พอพอกู้หน้าเจ๊ได้อยู่
ยังโหด
<laughs> ไปแล้วครับ
คนนี้ขับประจำบ่ วิ่งพ่วงเลยนะ อ๋อมีใบขับขี่เรียบร้อย
ขับตั้งแต่เล็กเลยนะ
นี่นะ
ไม่เรียนนะชอบขับ ลั่น
อืม ปิ้วปิ้วเลยโบ
แดวูกันนะ
เมื่อกี้มันขึ้นเกียร์สองป่ะฮะ
คนขับรถไถไม่มีงานทำนะมั้ง
มาดู เอ่อฮีโน่
สองคนเนี่ยคนหนึ่งนั่งให้กำลังใจ
พี่ตินคันนี้อันนี้เขาเรียกว่าฮีโน่อะไร หัวมันอ่ะหัวอะไร
นี่นะ
เออ
นี่มันหัวอะไรวะ
เด็กก้าอะไรแต่ที่ติดเด็กก้าหัวฮีโน่อ่ะนะ แต่เครื่องอีสุ
เขาเรียกว่าหัวอะไรนะตัวนี้นี่ เรนเจอร์เรนเจอร์
เหรอ
เอฟ ซี เออ เอฟ ซี
อ๋อ ดีครับ
เอามาดูรอบนี้จะไหวไหมเอา มันต้องใส่เยอะ
น้ำมันมัน ไม่ค่อยดี
โอ้ยนาน
เนาะ
นานเลย
อืม
นานเลย
ดีครับ เสียติน วันนี้บุกถึงเอ่อกระสังนะวันนี้
เสียนุ้ยทำอะไรเสียนุ้ยอะ
ตอนนี้ ฮะ
ทำอะไร
ก็นี่แหละ <laughs> คุมงานนี่แหละ
โอ้
<laughs> เสี่ยติน โอ้ เสี่ยตินตอนนี้โรงงานที่ไหนนี่
อยู่บ้านจะรวยครับ
บ้านเจรวยครับ
ครับ
อืม กี่บุงกีนี่ เครื่องเดิมๆครับ มามาดูครับครั้งที่สอง
ครับ ครับ
จะไหวไหมครับ
ข้างไหนครับ เอาครับ
อ่าขึ้นได้อยู่
ใส่แค่นั้นนะ ใส่น้อยเถอะ โอ้ย ตายเลย ใส่เพิ่มอีก
สายสามทุกที
ใส่กี่มุงกี่สามมุงกี่บ่
สายสี่ทุกที
ตีเมื่อกี้เองไหม
สายเยอะไม่ได้แล้ว
อ่ะตอนนี้ก็ตี slope เรียบร้อยแล้วครับ ใกล้จะจบงานแล้ว ก็ได้กินหมู เหลืออีกประมาณ ห้าร้อยเที่ยวได้ไหมนี่
ตายบ่ อันนี้ไว้งี้ป่ะ
ไปงี้แหละ
อ๋อ
ไปทำต่อ รองบประมาณต่อไปครับ แม่ ใครมาได้ตัวนี้ก็สบายเลย ให้เราตี slope ไปทำทุกยากง่ายๆแม่จะได้ใครทีนี้
งบประมาณมาตอนไหนตรงนี้
นี่ครับ
ตรงนี้จะได้ทำปีนี้ไหมเจ๊
เอาเสตินว่าใส่เพิ่มอีก <laughs> มีแต่พวก <laughs> สุดยอดทั้งนั้นเลยครับนี่ มีรถดำคันเดียวสิบล้อสองทีมงานเราครับ
รอบนี้ครับใส่เพิ่มจะไหวไหม ชมกันหน่อย
นี่ครับผม จะใส่เพิ่มอีกครับ เดี๋ยวมาดูครับรอบนี้ว่าใส่เพิ่มเติมอีก <laughs> ใส่สี่ตักครับกลัวรถขึ้นไม่ไหว โอเคครับผมยังไงอยู่กับทีมงาน เสี่ยตินครับมาดูเองนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ นี่ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม